ตัวนี้นะคะ ทีนี้ก็เป็นวิธีการใส่นะคะ เราก็ หยิบลูกบิดนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กดลงไป นี่ค่ะ ใส่ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ให้ครบ6รูนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาทำการขันน็อตด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ขันน็อตกดลงไปให้แน่นนะคะ ทีนี้นะคะ ใส่ตัว ลูกบิดลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาการ ขันน็อตนะคะ ลงไปตรงรูเดิมเลยค่ะ แล้วก็ขันลงไปให้ครบทั้ง6ตัวนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวนี้ก็ เราก็มาใส่ด้านหน้านะคะ หลังจากที่เราขันน็อตเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็มาใส่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ วาง แหวนลงไปก่อนค่ะ ทีนี้ก็มาใส่เกลียวนะคะ นี่เลย แล้วก็หมุนลงไปนิดนึง ใส่ให้ครบนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ให้ครบนะคะ เนื่องจากที่ร้านมีเด็กอ่อนนะคะ อาจจะมีเสียงยูทูบเบอร์ ที่แคสเกมเข้ามานะคะ รบกวนทุกท่านอย่าไปใส่ใจนะคะ ฟัง ผ่านๆไปก็พอนะคะ ตัวนี้นะคะ พอใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ พอเรามีตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ พบตัวทีนะคะ สวมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุน หมุนให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ วิธีการใส่ลูกบิด ไม่ยุ่งยาก เพราะว่าลูกค้าคือที่ต้องทำคลิปนะคะ เพราะลูกค้าบางคน พอลูกบิดพัง ร้านก็มีขายนะคะ แต่พอให้ไปใส่ที่บ้าน ใส่ไม่เป็น ไม่มี ซึ่งเครื่องมือที่ใช้เปลี่ยนนะคะ เป็นเครื่องมือง่ายๆนะคะ ที่ ส่วนมากก็จะมีติดตามบ้านอยู่แล้ว หรือถ้าไม่มีนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ร้าน 20 Shop มีขายทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เนี่ยค่ะ บล็อกตัวนี้อเนกประสงค์จริงๆค่ะ เหมาะสำหรับเนี่ยเราขัน ลูกบิดเราเนี่ยจะใส่ได้พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ 20 บาทก็ใช้ได้นะคะ นี่ สวมลงไปปุ๊บ ไซส์นี้นะคะ แล้วก็หมุน หมุนเลยค่ะ หมุนให้แน่น เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ เราก็มาเช็คดูนะคะนี่ความเรียบร้อยของลูกบิดนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การใส่ลูกบิดนะคะ เสร็จสิ้น เรียบร้อยง่ายๆแค่นี้เอง ซึ่งถ้าลูกค้านะคะที่ตัวที่บ้านพังนะคะ จะเปลี่ยนแค่1ตัว ร้านก็มีขายนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เราจะซื้อลูกบิดไปเปลี่ยนเอง แนะนำให้ถ่ายรูปลูกบิดมาให้ แม่ค้าดูด้วยนะคะ เพราะว่า1ลูกบิดมันมีหลายแบบนะคะ บางตัวเป็นแกนเล็กแกนใหญ่ เราจะได้หยิบให้ถูกต้องนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ก็ต้องเอากลับมาเปลี่ยน นี่ค่ะ ถ้าท่านใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ